แต่ว่าดูทรงแล้วสิ่งที่จะเปลี่ยนจากเทรนด์แต่เดิมที่ SUV ของไทยจะใช้เป็น PPV เยอะที่มีรากฐานมาจากพวกปิกอัพเช่น Fortuner Pajero นะ Terra Mu X อะไรพวกเนี้ยดูทรงแล้วเทรนด์ต่อไปเนี้ยน่าจะเริ่มล้าแล้วเริ่มเอาแล้วนะเพราะว่าเท่าที่ดูจากเทรนด์รุ่นใหม่นี่จะต้องเป็น body ตัวถังที่ออกแบบเพื่อตัวมันเองเลยอ่าอย่างพวกค่าย อี วี ทางจีนที่มันออกแบบเหมือนพวกแท้งสามร้อย หรือว่า Chery วี ยี่สิบสาม อะไรเงี้ยที่ออกทรง boxy หน่อยด้วยนะ เป็นเทรนด์แบบ boxy เนาะฉะนั้นเรื่องของเทรนด์รถกระบะปิกอัพเนี่ยตลาดมันก็จะเล็กลงเรื่อยๆแล้ว เพราะฉะนั้นเทรนด์ของ SUV ที่จะเอาพื้นฐานมาจากกระบะมาต่อยอดมันไม่จำเป็นไงอ่าประกอบกับเรื่องของ อี วี ที่มันเปลี่ยนผ่านจากรถน้ำมันก็ดี รถดีเซลก็ดีมาเป็น อี วี เนี่ยมันทำให้ค่ายรถญี่ปุ่น หรือว่าค่ายรถเดิมที่เคยชูตลาด PPV เป็นตัวจุดขายอ่ะมันเริ่มจะเอาเริ่มจะสู้ไม่ได้แล้ว เราจะสังเกตว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีใครพูดถึง Fortuner ไม่ค่อยมีใครพูดถึง Mu X ไม่ค่อยพูดถึง Everest และ
เออเออเนาะ จมหายไปเนาะ
มารอบนี้จะชัดเลย มันต้อง SUV ทรง boxy แล้วเป็น อี วี หรืออย่างมากนะไฮก็ต้องไฮบริดนะ แต่ว่าเทรนด์เนี่ยกำลังจะมาเป็น อี วี Boxy แล้วก็เป็น SUV ที่ ห้า ที่นั่งด้วยซ้ำหรืออาจจะ เจ็ด ที่นั่งก็ได้ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องมีแชสซีกระบะเหมือน PPV แล้วเอาวันยุค เก้าสิบ หรือยุค สองพัน ต้นเนี่ยที่มันจะเอา Isuzu มาทำ Adventure เนาะเอา Toyota มาทำเป็น Station Wagon น่ะมันก็จะมียุคหนึ่งที่แต่ละค่ายเอาทำกันเองละ Toyota ทำ Sport Rider ทำ Fortuner ทำ Mu เซเว่น มันก็เป็นเทรนด์ไงเป็นเทรนด์ในยุคนั้นที่แบบโอ้ยคนนิยมเจ้าของแบรนด์เจ้าของค่ายทำเองเว้ย มันก็เลย PPV โต แต่นับจากนี้ไป PPV จะเริ่มเอาแล้ว แต่ไม่ต้องห่วง ผมเชื่อว่าค่ายญี่ปุ่นก็ดีหรือว่า Ford Everest อะไรเขาจะต้องมีการปรับตัวแล้ว โดยการทำดีไซน์ SUV ขึ้นใหม่โดยเป็น body เป็นแชสซีเป็นตัวถังของเขาเองแล้ว โดยไม่จำเป็นต้องยึดติดว่าต้องใช้แชสซีกระบะอีกต่อไปนะ เราน่าจะเห็นรุ่นอะไรแปลกๆออกมาแล้ว คือตอนนี้เนี่ยมันเป็นยุคที่แบบว่าราคารถมันไม่ได้สูงเวอร์เหมือนเมื่อก่อนแล้วไง คือสมัยก่อนเนี่ยหรือยุคหรือยุคเราเนี่ยการที่บ้านหนึ่งจะมีรถคันหนึ่งเนี่ยมันต้องเลือกรถคันเดียวจบครบทุกเส้นทาง แปลว่าอาจซื้อ Mu เซเว่นคันหนึ่งซื้อฟอร์จูเนอร์คันหนึ่งใช้สารพัดเส้นทางใช้ในเมืองก็ได้ใช้เที่ยวก็ได้ได้ทุกอย่าง แต่ว่านับจากนี้ไปมันถึงยุคที่แบบว่าราคามันลงมาจับต้องได้เพราะฉะนั้นการที่บ้านหนึ่งจะมีรถ สอง คัน สาม คัน สอง แบบ สาม แบบมันไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะฉะนั้นเทรนด์รุ่นใหม่ตอนนี้มันจะไม่ค่อยเห็น PPV แล้วคือถ้าอ่ะคุณจะนั่ง ห้า คนซื้อทรงนี้นะถ้าจะเจ็ดคนอ่ะไปแม็กซัสไหมไปเป็นรถตู้ใหญ่เลยไหมหรือจะนั่งกันแค่ สี่ คนเล็กๆก็อ่ะนี่แบบนี้เลย คือมีโอกาสที่หนึ่งครอบครัวจะมีรถได้มากกว่า หนึ่ง คัน
สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถมือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง ร้านอยู่ถนนกัลปพฤกษ์กรุงเทพมหานคร อยากตีราคาส่งรูปรถมาได้เลยที่ inbox ของเรา